ดิฉันเป็นคนไทย 100% นะคะ อย่างที่บอกไปว่า ประเทศไทยต้องมาก่อนนะคะประเทศไทยต้องมาก่อนคนไทยต้องมาก่อน เพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้ยืนยันนะคะ จะรักษาแผ่นดินไทยไว้ อย่างเต็มที่แล้วก็จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขที่สุดค่ะ นั่นคือสิ่งที่ต้องการ MOU 44 เนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเกาะกูด นะคะ เพราะเขาตีเส้นเกาะกูดเนี่ยไม่อยู่ใน MOU อยู่แล้วนะคะ เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ถกเถียงกันเรื่องเกาะกูดเลยนะคะเกาะกูดเป็นของไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะเส้นที่ตีเนี่ยลองไปดู ในที่เขาตีได้เลยว่าเขาก็ตี เว้นเกาะกูดไว้ให้เรานะมันไม่เกี่ยว แล้วที่คุยกันเนี่ยไม่ได้คุยเรื่องพื้นที่ดิน เราคุยกันในพื้นที่ของทะเลนะคะ ว่าสัดส่วน ใครขีดเส้นอย่างไรก็คือขีดเส้นใน MOU เนี่ยคือขีดเส้นไม่เหมือนกันนะแต่ว่าในเนื้อหาของ MOU เนี่ยคือการเป็น agreement to negotiate แปลว่าตกลงกันว่าจะมีการเจรจากันทั้งสองประเทศนะคะ นี่คือความหมายใน MOU 44 ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจะต้องตกลงยังไงเนี่ยเราก็ต้องมีคณะกรรมการคณะทำงานที่มาคุยกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการของทางกัมพูชามีอยู่แล้ว แต่ว่าของเราเมื่อเปลี่ยนรัฐบาล ก็ต้องเปลี่ยนคณะกรรมการด้วย เพราะว่าคณะกรรมการก็จบไปตามรัฐบาลตามอายุอยู่แล้วถูกไหมคะ แล้วตั้งแต่สมัยรัฐบาลท่านประยุทธ์แล้วเนี่ยก็มีคณะกรรมการนี้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลัง อยู่ในช่วงจัดตั้งของในเรื่องทำคณะกรรมการนี้อยู่นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้มีการศึกษาแล้วก็คุยกันว่าระหว่างประเทศตกลงกันยังไงนะคะ
จากการไม่ยกเลิก MOU ครับมีคนมองว่าไทยเนี่ยยอมรับเส้นของกัมพูชา ในส่วนรัฐบาลไม่ยอมรับ
อันนั้นคือความเข้าใจผิดนะคะ อันนั้นคือความเข้าใจผิด เราไม่ได้ยอมรับเส้นอะไรคือเส้น คือ MOU อันนี้เนี่ยคือการที่เราคิดไม่เหมือนกันนะคะ คิดไม่เหมือนกันทั้ง ใช่ แต่เราต้องแก้ไขปัญหาร่วมกันทั้งสองประเทศ อันนี้คือตั้งแต่ปี 2515 กัมพูชา ขีดเส้นมาก่อนนะคะ 2516 ประเทศไทยก็ขีดด้วย ก็เลยทำ MOU ขึ้นมา แล้วก็เปิดเพื่อการเจรจานะคะ อันนี้ก็คือเพื่อความแฟร์ว่าทั้งสองประเทศเนี่ยจะต้องเจรจากันว่าจะเป็นอย่างไร นะคะ ซึ่งเราก็มีใน MOU เนี่ยก็แน่นอนว่าไม่เกี่ยวเกาะกูดเลย เกาะกูดไม่เคยอยู่ในการเจรจา นี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้คนไทยทุกคนสบายใจได้เลยนะคะ ว่าเราไม่เสียเกาะกูดไป แล้วกัมพูชาเขาก็ไม่ได้สนใจเกาะกูดเราด้วย เพราะว่าเขามันไม่อยู่ในการเจรจานี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะคะ เกาะกูดก็เป็นของประเทศไทยเหมือนเดิมค่ะ
การอ้างว่ามีการยกเลิกมติมีมติครม.ยกเลิก MOU ปี 44 สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์นะครับ
สมัยอะไรนะคะ
สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์นะครับ
ไม่มีค่ะ ข้อเท็จจริงก็คือว่า MOU 44 ยกเลิกไม่ได้ ถ้าไม่เกิดการตกลงระหว่างสองประเทศ เพราะฉะนั้นอะไร ต้องเข้ารัฐสภาอันนี้ตามกฎหมายท่านยุติธรรมพูดเลยว่าต้องเข้ารัฐสภาก่อนนะคะ ไม่มีแล้วก็ตอนปี 52 เนี่ย 52 ใช่ไหมคะไม่มีการเข้ารัฐสภาในเรื่องนี้ด้วย และปี57เองท่านประยุทธ์ก็ยืนยันใช่ไหมทุกคน เนื้อเดียวกันเลยว่ามีมติครม.ว่าไม่มีการ ยกเลิกค่ะ
ถ้ามีเสียงกระแส ต้องการให้ยกเลิกตรงนี้เนี่ยท่านนายกจะมีการคุยยังไงเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาบานปลาย
ต้องถามก่อนว่ายกเลิกเราได้อะไร นะคะยกเลิกเราได้อะไรเราต้องกลับมาที่เหตุและผลไม่ใช่โอ้ยกเลิกเราไม่คือเราตกลงทุกประเทศเนี่ยคิดไม่เหมือนกันได้แต่คิดไม่เหมือนกันต้องมี agreement ต้องมีMOU นี่แหละที่คุยกันว่าไม่เหมือนกันและจะคุยกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาระหว่างประเทศเรื่องนี้สำคัญมากนะคะการที่รักษาไว้ซึ่งความสงบระหว่างประเทศเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเองเนี่ยใน MOU เนี้ย เปิดให้ทั้งสองประเทศได้คุยกันเราจะมายกเลิกถ้าถามว่ายกเลิกเราได้อะไรบ้างถ้าเรายกเลิกฝ่ายเดียวเราโดนฟ้องร้อง จากกัมพูชาแน่นอน นะคะซึ่งมันไม่มีประโยชน์
ยืนยันว่ารัฐบาลไทยรักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศไทยสูงสุด
คือต้องพูดให้ชัดก่อนว่าชาตินิยมไม่ได้เป็นเรื่องผิดและเผลอๆอาจจะเป็นเรื่องที่โอเคแต่ชาตินิยมที่ล้นเกินจนทำให้เกิดการทำลายล้างกันทางการเมืองและการสูญเสียโอกาสความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศในการเป็นประชมอาเซียนอันนี้ต่างหากที่ต้องระวังตอบความถามให้ตรงก็คือเกาะกูดเนี่ยคือเรื่อง OCA ใช่ไหมครับคือทั้งพื้นที่ ทับซ้อนทางทะเลเนี่ย JDA คือไทยกับมาเลเซีย OCA คือไทยกับกัมพูชา MOU 44 จบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเกาะกูดยังไงก็ยังต้องเป็นของคนไทยแน่นอนถ้าจะมีการพูดคุยกันในเรื่องการ develop OCA เหมือน JDA เนี่ยมันก็ต้องกำหนดพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีปิโตรเลียมอยู่แล้วก็มีการพูดคุยกันแค่นั้นเกาะกูดไม่ควรที่จะเข้าไปอยู่ ในการเจรจาครั้งนั้นผมจำไม่ถ้าจำไม่ผิดมันหลักพันกิโลเมตรทะเล 4,000 7,000 อะไรสักอย่างเนี้ยมันไม่ใช่ 20,000 กว่า คราวนี้ถ้าเกิดมันไปไกลถึงขนาดว่ากว้างขนาดไปครอบคลุมเกาะกูดเนี่ยมันก็เลยทำให้ประชาชนเกิดความสงสัยอันนี้เนี่ยประชาชนรัฐบาลเองก็ต้องออกมาพูดให้ชัดว่าถ้าจะทำเรื่องเกี่ยวกับปิโตรเลียมเนี่ยมันก็คือการทำ OCA จำกัดไม่เกี่ยวข้องกับเกาะกูดและเกาะกูดไม่มีทางเป็นของชาติอื่นนอกเว้นประเทศไทยเพราะมันไม่ใช่แค่การตกลงกันระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชามันคือ UNCLOS มันคือระดับสหประชาชาติที่มันมีระเบียบโลกบอกไว้แล้วว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ territory issue ของไทยของมันมันไม่มีทางที่จะเป็นแบบนั้นได้คราวนี้ถ้าเกิดรัฐบาลพูดให้ชัดเนี่ยผมว่ามันก็จะได้จบไปว่าพื้นที่ที่มันเป็นข้อพิพาทกันอยู่เนี่ยมันอยู่แค่ในตรงนี้เท่านั้นมันไม่รวมเกาะกูดถ้าตอนนั้นผมก็คิดว่าไอ เชื้อไฟที่ทำให้เกิดการ ใช้การความชาตินิยมแบบล้นเกินมากเกินไปเนี่ยก็จะได้หมดไป คราวนี้ก็จะได้เป็นสู้กันในเรื่องของการแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนการผ่านกฎหมายที่ก้าวหน้าการตรวจสอบรัฐบาลที่มันอย่างที่มันควรจะเป็นเพราะว่าเรื่องพวกนี้ก็น่าจะจบได้แล้วนะครับ
การที่รัฐบาลยังไม่ออกมาพูดให้เรื่องนี้ให้มันเคลียร์ครับมันจะเกิดผลเสียยังไงบ้าง
ก็เป็นผลเสียกับทางรัฐบาลเองนะครับ อย่างที่มีกระบวนการที่อยากจะที่ตั้งคำถามว่าตกลงมันไอพื้นที่ที่จะพูดคุยกับรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยมันหลักพันหรือมันหลักหมื่น ถ้าเกิดคุณพูดให้ชัดว่ามันจบแค่นี้จริงๆเนี่ยคนเขาก็จะได้ไม่คิดเลยเถิดเหมือนอย่างที่ท่านรองนายกกังวลท่านนายกกังวลว่าท่านนายกไม่ยอมบอกว่าตกลงแล้วมันอยู่แค่ระบบเท่านี้มันก็ไม่ได้ต่างจาก JDA ที่มาเลเซีย มันคือเราไม่ได้สูญเสียผลประโยชน์แต่อย่างใดการแบ่งผลประโยชน์จะเป็นในลักษณะแบบไหนก็น่าจะเป็นแบบเพราะสมัยก่อนถ้าจะไม่ผิดมันก็เป็น ผลประโยชน์มันเป็นของ Total Fena Elf ของฝรั่งเศสหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับไทยกับประเทศของนั้นด้วยซ้ำไปเหมือนอย่างที่เป็นไอยาตระกูลของเมียนมาของอะไรพวกยูโนแคลอะไรพวกสมัยก่อนนั้นก็พูดให้ชัดก็แค่นั้นเองแต่พอมันไม่ชัดคนมันก็ตั้งคำถาม แล้วมันก็เป็นการเปิดช่องให้เอากระแสชาตินิยมมาใช้ซึ่งมันไม่เป็นประโยชน์กับชาติไทยไม่เป็นประโยชน์กับประชาคมอาเซียนไม่เป็นประโยชน์กับความเป็นหนึ่งเป็นเดียวของอาเซียนในช่วงที่กำลังจะเกิดการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของอเมริกาแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็แทนที่จะใช้ความเป็นปึกแผ่นของอาเซียนในการบริหาร อุณหภูมิภูมิรัฐศาสตร์เราก็พลาดโอกาสนี้ไปเพราะฉะนั้นก็พอเถอะแล้วก็อธิบายซะว่าเกิดอะไรขึ้น
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ